ครับ วันนี้ผมจะมาลอง ขับ บิ๊กไบค์นะครับผมบิ๊กไบค์สาย ทัวร์ริ่ง นะครับยี่ห้อคาวาซากิ รุ่น Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ก็นัด รถไว้จองรถไว้ที่ร้านนี้ นะครับผม ร้านเก่งยูสไบค์คาที่รังสิตพหลโยธิน หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมกันดูว่า สภาพรถเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็จะมาลองขับ ตัวคาวาซากิ ตัวนี้นะครับ Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จองไว้แล้ว นะครับ จะมาลองขี่ดูนะครับ เพราะว่าวันจองไม่ได้ ยังไม่ได้ลองทดลองขี่ดูเลยนะครับผม แถมปี๊บข้างสองข้างด้วยโอ้ เจ๋งมาก ครับผม เดี๋ยวจะลองขี่ดูนะครับ ว่า จะไหวไม่ไหว ยังไง นะครับ สภาพสวยครับ สภาพแจ๋วเลย แถมคลิปข้างด้วยสองข้าง
Okay.
โอเคครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ